สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูเบียร์นะคะ นี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 7 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้ครูเบียร์จะมาสอนวิชาศิลปะและกระบวนการการออกแบบสำหรับเด็กปฐมวัย หน่วยเพื่อนที่ดี กิจกรรมเพื่อนๆของฉัน ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมครูเบียร์มีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเล่นกันครั้งใดต้องไม่ทะเลาะกัน เอื้อเฟื้อช่วยเหลือแบ่งปันหากโกรธเคืองกันเราต้องให้อภัย รักกันรักกันรักกัน เพื่อนกันต้องพูดกันดีๆยิ้มแย้มสร้างมิตรไมตรีเป็นเพื่อนที่ดีรักกันตลอดไป
เอาละเพลงของเราก็ได้จบลงไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันต่อเลยนะคะ ให้เด็กเปิดหนังสือหน้าที่ 23 คำสั่งพิมพ์ภาพนิ้วมือและวาดต่อเติมเป็นภาพคนตามจินตนาการ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ 1. แบบรูปวงกลม 2. สีน้ำหรือสีโปสเตอร์ 3. จานสี 4. พู่กัน 5. ฟองน้ำ 6. สีเทียน 7. ผ้าเช็ดมือ ขั้นตอนในการทำนะคะ 1. ใช้นิ้วมือจุ่มสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ที่ผสมน้ำแล้ว พิมพ์บนลงกระดาษให้เป็นภาพคนตามแบบ 2. ใช้สีเทียน วาดภาพต่อเติมภาพจินตนาการ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งผลงานให้ครูเบียร์ดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในภาคเรียนที่ 2 บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ